สงสัยกันไหมว่าทำไมไฟท้ายรถถึงต้องเป็นสีแดงแบบนี้ แบบนี้ แบบนี้ แบบนี้ทำไมไม่เป็นสีชมพู สีม่วง สีเขียว สีฟ้า เหมือนรถกระบะซิ่งคันนี้ นี่ไงไอ้รถขึ้นหัวที่มันเป็นสีแดงเพราะสี่ข้อนี้ สวัสดีครับ ผมอ้น Car Sure Sure ทะเด หนึ่งได้รับอิทธิพลมาจากรถไฟ คนสมัยก่อนนิยมโดยสารรถไฟ และพบว่ากฎหมายระบุไว้บริเวณท้ายขบวนรถไฟต้องมีสีแดงติดอยู่ เพื่อแสดงถึงการหยุดส่งผลให้เกิดความปลอดภัย จึงนำแนวคิดนั้นมาใช้กับรถยนต์พวกเรา สอง สีแดงเป็นสีที่เห็นได้ยาวไกลที่สุด เพราะเป็นสีที่มีความยาวคลื่นมากที่สุด มีความยาวคลื่นอยู่ที่ หกร้อยยี่สิบถึงเจ็ดร้อยห้าสิบ นาโนเมตร ส่งผลให้แสงสีแดงส่องไกลได้มากกว่าทุกๆสี ดังนั้นสีแดงจึงนำมาติดที่ยอดตึกและปีกเครื่องบิน ปีกเครื่องบินเพื่อแสดงถึงความปลอดภัย ดูนั่นสิ ป้าย Car Sure Sure ยังต้องมีลูกศรสีแดงว่ามาถึงแล้ว แต่เราก็มีรถสีแดงด้วยนะ คันนี้และคันนี้ สาม <coughs> เป็น เป็นสีที่บ่งบอกถึงความอันตราย น่ากลัว โดยธรรมชาติสีแดงบ่งบอกถึงความอันตรายมากๆ ส่งผลกับสมองเราสุดๆ หากเมื่อเห็นสีแดงเราจะเบรกเสมอเพื่อความปลอดภัยของเรา น่ากลัวจริงๆ และ สี่ ตามกฎหมายไฟท้ายต้องเป็นสีแดง ในกฎหมายผู้ผลิตที่เก่าแก่ได้ระบุไว้ว่าไฟท้ายต้องเป็นสีแดงทั้งสองข้าง ส่วนกฎหมายของประเทศไทยก็เช่นกัน พรบทางบกปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง รถทุกคันต้องใช้ไฟท้ายสีแดง เห็นไหมว่าสีแดงส่งผลถึงความรู้สึกเรามากน้อยแค่ไหน ดังนั้นต้องตรวจเช็คไฟเบรกอย่างสม่ำเสมอ เพื่อความปลอดภัยของตัวเราเองและคนที่คุณรัก ขอให้ทุกท่านเดินทางอย่างปลอดภัยและมีความสุขนะครับ